เจอผู้ชายเข้ากอดไก่ร้องให้ช่วยขึ้นดูด้วยช่วยสาว พี่บ่าวนะ ช่วยด้วยนะคะ ครับ ช่วยด้วย ผมจะช่วยเหลือคุณให้ปลอดภัย ว่าแต่อย่ากอดลูกบ่าวก่อนนะ อุ้ยขอโทษค่ะ คุณวิ่งหนีใครมาเลยครับ ฉันวิ่งหนีเศรษฐีรามันมาค่ะ เศรษฐีรามันมันต้องการจะฉุดฉันไปเป็นเมีย อ๋อ ที่ชุดน้องไปเป็นเมีย ค่ะ คุณชื่ออะไรเลยครับ ดิฉันชื่อพินทองค่ะและคุณล่ะคะ ผมชื่อภูรีครับ ที่ ป้าบัมกูจะปรัดยวก แม่มนังตรงนั้นไม่โชคตัวเดียว พี่ช่วยเหลือปิ่นด้วยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณ เขาคงไม่มาแล้วครับ ก็มาแน่ค่ะ งั้นคุณไปนั่งข้างหลังผมสิครับผมจะช่วยเหลือคุณให้ปลอดภัย ขอบคุณมากค่ะ นั่งด้วยนะคะลุง นั่งด้วยนะคะ ก็นั่ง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  ไอ้ยะ <coughs> ได้เด็กอกว่าบ้างเลย ชาต้มจริง นี่เด็กเราเล่าโอมเลย ฮักที่เจ้าให้มา มันเอาเลยแล้วเอาเลยแล้ว กูเกลียดดอกนี้ ไอ้พอเห็นโบยิ่งแล้วเนี่ยก็ว่าแล้วยิ่งอาตัวดังใจกลางรองปรี เราเปรตอยู่บนนี้ ก็คงไม่มาแล้วครับคุณ ก็มาแน่ค่ะ ให้มันมาที ให้มันมาทีมาเลยมา น้องไม่ต้องกลัวกับน้องพ่อปีต้องอะไรน้องไม่ต้องกลัวนะคนมันปีต้องไม่เคยเล่นเคยทักอย่างนกเขา จำไว้เลยบ้านเราก็เหยียกล่วงทองมั้งก็เหยียกดินทองมั้งก็เหยียกต้นทองมั้ง บางคนเหยียกไอ้ทองแต่ว่าไอ้ทองคนนี้ไม่เคยกลัวใครครับถ้าจับได้แต่ว่ากลิดยังโยนในมือ เป็นตายเท่ากัน ช่วยด้วยนะคะลุง ไม่ต้องห่วง ว่าไม่ต้องกลัวนี่ นั่นมาแล้วไอ้ทองอัน ไปไหนแล้วโจป้อนแล้ว นู่นนะโกกอกแล้วหยุดเดี๋ยวนี้เอา แกเป็นใครอะ ฮะ แกเป็นใคร ผมเป็นใครไม่สำคัญหรอกครับลุง แต่ผมขอร้อง ว่าลุงปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปเถอะครับ ผู้หญิงเป็นประเภทแม่เราเป็นผู้ชายอกสามศอกเนี่ย ไม่ได้จะรังแกผู้หญิง แล้วมันเรื่องอะไรของแกฮะ มันเรื่องอะไรของแก ไอ้โต้กระดุดกู แม่มดุดปลายเอกลมกัน กูมันจะดุดดวกแกงเลย จุนนี้มึงกลับไม่รู้เรื่องกูกลับเองวะ มึงก้าวเกียร์ไม่ตก มึงเป็นใครเป็นใครไม่จำกันใจพอมึงอะไรกันละ แล้วมันเรื่องอะไรของมึงที่มึงมายืนขวางหน้ากูอยู่ กูหยอกล้อเล่นกับเมียกูแล้วมันเรื่องอะไรของมึง เปล่าค่ะฉันไม่ได้เป็นเมีย มันโกหกค่ะไอ้เปรตนี่ออกใส่ใคร เทวดาหมาไม่เกี่ยวอ่อนนี่เทวดา โอ้ลูกโอ้ พบเทวดากันแล้วกันแล้วกันสักสองสามคำ อุ้ยพบเทวดาอยู่หลายวันเลยแต่ว่าไม่รู้พบที่ไหนก็เลยพบเทวดาแล้ววันนี้แล้วกันสักสองสามคำ ผมมีตามเทวดาถามอะไรถามมาเลย ว่าวันมีกี่ชั้น สวรรค์นั้นมีกี่ชั้นบ้าง กูไม่รู้เทวดายัดแม่ได้ไม่รู้ล่ะ สวรรค์นั้นมันจำมาเลยว่ามีจันจันนะจันจันจ่าตุมถึงปาลมิน เทวดาของสวรรค์ทุกๆชั้นก็มีหน้าที่สอดส่องมองแลสุขทุกทิพย์ของประชาชนพ้นโลกของมนุษย์ชาวสยาม ถ้าคนไหนทำดีก็พอตายไปถึงวิญญาณก็พาไปขึ้นสวรรค์ คนไหนทำชั่วก็ไปชดใช้กรรมในเมืองนรกโลกอเวจี นี่มึงเป็นเทวดาจันไหนจะยิกโลล่ะเฮ้ย มึงอยากตายหรือไง โต มึงเชื่อกูตะนองว่าป้าเรื่องพวกแม่เมียของว่าป้าเราอย่าไปเป็นมือที่สาม มึงไงก็จะ มึงจำมาเลยโตนะโตกูก็รองมึงเปิดกูก็รองมึงไงก็ตะนองไงก็ตาเรามากันเจ้ก็เราไปกรอบตาแกโตโตมึงเข้าใจไหมนี่กูถ้าไม่ใจมึงกูไปแลกนะโตไอ้ก็ตะนองไอ้ก็ตะเพื่อนไอ้ก็เลยยกไอ้ก็เลยพวกเมียก็กัดกันเดี๋ยวนี้พอหลังจากนั้นก็บอกก็ดีรับกันเราเหมือนมาตัวนี้มึงจะกูไอ้ก็ตาโตไอ้ก็ไอ้มึงอย่านี่ไอ้ก็ตาโตนี่ ยัดแม่มตกที่เปล่า ไม่เรื่อง มาตีบกูได้ จัดเปรตเดี๋ยวร้อยคอยตอดกูได้โตมาตีบกู อ่ะ บ้าไหม ก็ได้โตมาตีบกู ขวัญหักนะกูเจงอะพอเหลา เปล่าต้นก็กูใกล้กับกูนั้นแหละ มึงอย่าเอาเด็กนี้มึงเจอกูนะ มันไม่สมฐานะกับมึงมึงเอาน้องสาวกูน้องสาวกูมีอยู่สองคน สวยไหมสวยเจอไส้เอิ้นคนหนึ่งเจอไส้ทองคนหนึ่ง ทำไมสวยก็ไม่เอาไหนที่ใกล้ว่าแต่ที่มันเลือกนางงามได้ที่หนึ่งกับที่สองหนู สมัครที่ไหนแก่เดือน มีใครบ้างหนึ่งยาสองเมท้ามันซ้ำมัน สวยตายโอ้หนายามัน นางงามหนายาห้ามกัน นัวพอกูเล็กถึงมาตัดที่นู้นไหนอะ ไอ้แก้วตักใส่ซองพลอกมาโอ้โอ้ยโอ้ยมึงทำอะไรมึงทำอะไรกูฮะมึงทำอะไร มึงทำอะไรกูแก้ผ้ากูทำไมฮะแก้ผ้ากูทำไมโอ้โอ้โอ้ยโอ้ อยากเอาเลยมาเมียไม่เอาแล้วโอ้ โอ้ยมึงเอาไอ้ใจเอิ้นไปก่อนโอ้ โอ้ เอาไอ้ใจตอกตามหลังโอ้ พ่อไอ้โจ้พ่อ ไปไหนแล้วล่ะพี่โต ต้องใจทำอย่างไรขึ้นกวนแล้ว ใส่ซ่องปลอกกูรูดมัดรูดมันรูดร้อยเลย แล้วแกเลือดตั้งมือไปล้างจะไปล้างใส่เจ็ดกับว้าย ไอ้ลูกกับเปรตกัน โอ้ ขอบคุณมากนะคะลุง ขอบคุณมากไม่ได้ขอบคุณผมหรอกครับผมยังไม่ได้ช่วยเหลือคุณเลยสองคนนั้นต่างหากที่ช่วยเหลือคุณ ขอบคุณมากนะคะ ชื่ออะไรเหรอคะเจอต้องครับไม่ได้ถาม ไม่ต้องมาเร็ว กูบอกตังค์ไว้หรอก บอกกัน ไปช่วยเหลือพ่อผินด้วยนะคะพ่อผินถูกยิงอยู่ที่บ้านค่ะอ้าว จริงเลยครับค่ะไกลไหมครับไม่ไกลหรอกค่ะเลยจากป่านี้ก็ถึงแล้วอันคุณนำผมมาสิครับมาจากนี้ค่ะ ทองมันจะอย่าย่อยๆไอ้ตัวตายโอ้ไงกูบอกเนี่ย ไปตามไปเลยไป แล้วค่อยไปจำนำหน้าพระผู้ใจ รีบไปไกลตะตรงกว่าดอกนะ พระผู้ใจตะตั้งมากลางป่าตรงไปที่ข้ามา เพื่อจะดูบิดาเธอ พ่อพ่อ พ่อ พ่อเป็นไงบ้าง พี่ทองเข้าไปดูหน่อยสิครับ ต้อยปลิกซบ ยังไม่ตาย สวย แก้ว นู้ก็ไม่ตายทีนู้ แต่ถึงเดี๋ยวกูตั้งเต็นท์ตั้งโรงมา ใครรับผิดชอบ นี่แต่กูตั้งเต็นท์ตั้งโรงใครรับผิดชอบวะ มันก็ไม่ตายที แล้วก็ใจมึงแทนนะ สวยกูเดียว ปัดเรือเปล่า ตก ตรงไหนอะตกยิง โรอะไรตกยิงว่าตกตรงไหนวะ ตกพุงตรงใส่กากาไปตัว โอ้นั่นปัดดูเรา นั่นแหละจะผิดยน นี่อันนี้จัดผิดรู้ไว้ พอถ้าเรามือออกแต่เดียว เสียวว่าเหลือที่จุด แล้วก็ออกตัก แล้วน้อย พอแต่จัดผิดไม่ใช่รูปปืนรูปปืนไหนว่ารูดื้อตัน แต่เลือดเล่นอยู่กลางๆไม่ใช่เลือด แต่ออกไม่ใช่นั่นนะตันเหี่ยวใส่ผ้านี่เอากันแล้วว่าโต๊ะกูไปแล้ว พ่อดีใจจังเลย รูเปรตเลยโน่นรถรูดื้อหน้าเกี่ยวเพ่งอยู่ เฮ้ยเวรกรรมกูตายห้อง เขาช่วยมึงไว้ลูก
ครับพ่อเขาชื่อพี่ภูรีเขาใจดีมาก
ดีแล้วลูกเอ้ยพี่เนอะนะ มึง อุ้งเก้าไอ้เขาจักเบอร์ลูกนะ
ครับพ่อ
เลี้ยงเขาตอนรับก็ลูกเขาช่วยเหลือเราไว้
ครับพ่อ
กูไปอาบน้ำปัดป้าสักนิดอย่าแบบจ้องเหี่ยวบ้า
พี่ภูรี นี่ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว วันนี้พี่ไปไหนไม่ได้ที่นี่ไม่มีบังกะโลที่นี่ไม่มีโรงแรมพี่ต้องพักบ้านพี่แล้วพี่จะหุงข้าวเลี้ยงพี่สักมื้อหนึ่งนะคะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วย
ไม่ต้องพี่นั่งรอสักครู่หนึ่ง นะคะไม่นานนะคะ
ข้าวไป เขาบอกไม่ต้อง คนยิ่งชวนคุณใจมันไม่ชวนหรอกเพราะคนยิ่งเงินตามกับว่าทำใจปัดพื้นแล้วมันเป็นประเภทที่เก็บความรู้สึกได้ดี เฮ้ย น่าเกลียดน่าเกลียดกูบีบคอเลยไปไปไป ได้ แกว่าปนี้วะ พันพูดแล้วเล่เปล่ากินน้ำหรือ เคยขึ้นปะขึ้น เอาอะไรไม่ขึ้นอะไรกินเปล่าเล่เปล่าบนปลายถึงกินน้ำใต้โคนนี่กินน้ำบ่อนี่ อ่ะไปกินแต่ทวนนะไปเลยที่กู เจอเหนื่อยกูยอบนอนจะคิดเหนื่อย เหนื่อยจัง ถ้าเดี๋ยวก้าวจุกอย่ากูกันเดี๋ยวนอนอยู่ใจลาวว่ากูนอนจะคิดกูยอบเหนื่อยนี่ เหนื่อยพุ่งเพิดเปียงมาดเดี๋ยวกูกลุกกลุกกลุกกลักกลุกกลุกกลุกกลักกลุกกลักกลุกกลักตัวนี้ นี่ถ้าผมจบเปียงมาดก็เข้าใจนี่อะไรล่ะ นอนจะคิดกูอย่าลืมนะก้าวจุกอย่ากันนะโทษนะ
พี่บุรีคะ พี่บุรี พี่เข้ามาทำไมเลยคะ พี่บุรี พี่บุรี ก็ปิดบอกแล้วให้พี่คอย
โต ข้าวทุกแล้ว
พี่บุรีคะ เข้ามาทำไม พี่เข้ามาก็ดีแล้ว พี่ก่อไฟหน่อยสิคะ
พี่ไม่มีไม้ขีด เพราะพี่ไม่สูบบุหรี่
เหรอคะ ไม้ขีดมันมีอันเดียวเสียด้วย พี่ก่อไฟนะ พี่ขีดไฟนะ
เอาอย่างนี้กว่า เดี๋ยวพี่ถือไม้ขีดเธอถือกล่อง พี่ขีดไฟให้ นะจ๊ะ
ค่ะ
โต ข้าวทุกแล้ว
พี่บุรีคะ พี่บุรี อุ้ยเก่งจังเลยพี่ก่อไฟติดแล้ว
คุณครับ คุณเอา น้ำขันน้ำให้ผมสิครับ ผมจะได้ล้างข้าวสาร
นี่ค่ะ โอ้ยพี่บุรี พี่จับมือพินทำไม
มือคุณนี่นิ่มน่าจับ
พี่บุรีคะ โอ้ย
โต ข้าวทุกแล้ว
พี่บุรีคะ ปล่อยมือพินสิคะปล่อยสิ
ผมไม่อยากปล่อยผมอยากจับมือคุณไว้อย่างนี้นานๆ
โอ้ยตายแล้ว กอดพินทำไม
กลิ่นคุณนี่มันหอมจังเลยผมอยากกอดคุณอย่างนี้ตลอด
โอ้ยจูบทำไม
โต ข้าวทุกแล้ว
พี่บุรีคะปล่อยพินทีปล่อยที โอ้ย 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 ตายแล้ว
โต ข้าวสุกแล้ว
พี่บุรีคะ ตายแล้ว พี่บุรี ปล่อยทีเดี๋ยวใครมาเห็น
ไม่นะครับผมไม่ปล่อยผมอยากกอดคุณไว้อย่างนี้
เดี๋ยวไฟก็ดับหมด เดี๋ยวคุณก็ขดข้าว
ไม่เป็นไรครับผมกินมาเรียบร้อยแล้ว ขนมจีนผมก็กินแล้ว ข้าวผมก็กินแล้ว
โอ้ย
โต ข้าวสุกแล้ว
พี่บุรีคะ ปล่อยพินสิคะ
ไม่ปล่อย
โอ้ยพี่บุรีตายแล้ว ไฟดับหมดแล้ว พี่อดข้าวแน่เลย
ไม่เป็นไรผมไม่หิว ผมไม่หิวไม่เป็นไร โต ข้าวสุกแล้ว โต
โอ้ย พี่บุรี
โตข้าวสุกแล้ว ช่างมันช่างมา ช่างมันตัดลิ้นแควนคอโตข้าวสุกอย่าโกกันอย่าโกกันหันกินแล้วแล้วนอนปากเหมือก็แล้ว กินแล้วเหรอกินแล้ว ยังด้วยมาข้าลุย โยกไงนะน่ากลัว เขาเก่งเลยเก่งอยู่ที่มึง
พอหนุ่มกับเจ้ามาใกล้ชิด เป็นปริศนา หนุ่มกับเจ้าใกล้ชิดเป็นปริศนาตาต่อตายืนจ้อง สองสามหน ให้รู้สึกจับถึงคือกระบนมีเกตพ้นแต่มีกระ พูดจาจริง พอเรากัดจิตที่มีครูผู้รู้แด